สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็ <laughs> พระเช้านะคะ ไปตลาดสดได้ปลานิลตัวใหญ่มานะคะนี่ค่ะ ตัวละ70 บาทนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ให้เขาทำมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าบ้านเมย์ไม่ทานปลาเป็นนะคะ ก็จะเป็นปลาที่เสียชีวิตแล้วแต่เราก็ดูว่าเหงือกมันยังสดนะคะเพื่อนๆค่ะก็ให้เขาทำมาบอกว่าจะนึ่งนะคะ อันนี้เมย์จะทำปลานึ่งแป๊ะซะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอาปลามาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างน้ำเกลือนะคะ ให้สะอาดนะคะ ก็ตัดคาวนะคะเราก็ เอาผักกาดนะคะผักกาดขาวนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาลองก้นจานนะคะเพื่อนๆค่ะใช้จานที่แบบสามารถทนความร้อนได้นะคะเพราะเราจะเอาไปนึ่งนะคะ ก็ส่วนผสมของเมย์นะคะ เมย์จะเป็นสูตรเต้าเจี้ยวนะคะนึ่งใส่เต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวด้วยนะคะเพื่อนๆกระเทียมดองนะคะ ขิงนะคะ ขิงซอย ก็ใครมีสูตรอะไรที่ชอบก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ใบโหระพาต้นหอมนะคะ ต้นหอมแล้วก็ตั้งโอนะคะเพื่อนๆค่ะใครชอบผงนัวก็ใส่ผงนัวแต่ว่าเมย์ทานหมอไม่อยากให้ทานนะคะ เกี่ยวกับโรคที่เป็นด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผงนัวผงอะไรก็ละได้ก็ละนะคะนี่นะคะเมย์ก็จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มของเมย์ก็เป็นสูตร <laughs> ใส่เต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆค่ะตำเต้ากระเทียมแล้วก็พริก ถ้าใครชอบแซ่บๆก็พริกขี้หนูสวนก็ได้นะ แต่เมย์ใช้พริกจินดานะคะก็โขลกนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวปรุงรสนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานแต่เมย์ตัดน้ำตาลตัดหวานด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มะนาวนะคะ น้ำปลานะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็มาชิมรสด้วยนะคะเพื่อนๆถ้ามันเข้มข้นไปก็ใช้น้ำสุกละลายผสมนะคะ ก็ปรุงรสแล้วแต่เราชอบแต่บ้านเมย์ชอบออกรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ไว้ทานกับปลานึ่งแป๊ะซะของเมย์นะคะปลานิลนะคะเพื่อนๆค่ะเมนูนี้เมย์ก็ไม่ทำยืดยาวนะคะ ก็เอาง่ายๆนะคะสไตล์เมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ทำคลิปง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะกระเทียมดองเมย์ไม่ใส่น้ำนะเพราะเมย์ไม่ชอบหวานแต่ถ้าใครชอบเอาให้น้ำออกหวานก็ใส่กระเทียมน้ำกระเทียมโรยไปก็ได้นะคะนี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป ตั้งไฟนะคะ ตอนนี้เมย์ตั้งกระทะน้ำร้อนไว้แล้วเตรียมจะนึ่งนี่เราก็ใส่ซึ้งไว้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ไปนึ่งกัน เมย์ก็ตั้งน้ำนะคะ กระทะตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะเมย์ก็จะเอานี่นะคะ ปลานะคะที่เราปรุงไว้นะคะ ใส่ลงไปนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้เวลาก็ต้องดูนะคะว่าปลาวันนี้ปลาตัวใหญ่นะจะนึ่งนานนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เมย์ไปหาฝาซึ้งมาปิดก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้วไม่รู้กระจัดกระจายไปไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะนึ่งไว้ก่อนนะคะ นี้ปลานึ่งของเมย์สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะน่าทานไหมน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็มานะคะ ก็ทำ <laughs> ง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ สั้นๆนะคะคลิปสั้น ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันกับเมย์นะคะนึ่งปลานะคะ ปลานึ่งของเมย์นะคะ แป๊ะซะนะคะปลานิลนะคะเพื่อนๆค่ะ มาแซ่บแซ่บแซ่บด้วยกันนะคะ มาจะมาจะมาทานด้วยกันกับเมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ bye bye นะคะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำเมนู <laughs> คั่วไข่นะคะ ไข่คั่วหรือคั่วไข่ทรงเครื่องนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตั้งน้ำมันนะคะเมย์ก็ไม่ใช้น้ำมันเยอะมากนะคะเพราะว่าเราไม่ทานมันนะคะลดไขมันคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ใส่พอเจียวกระเทียมให้หอมนะคะเพื่อนๆค่ะคั่วไข่ทรงเครื่องทานกันนะคะก็เจียวแค่แบบพอหอมๆพอแล้วนะคะ เดี๋ยวมันไหม้แล้วจะขมนะคะ เราจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ตีใส่ภาชนะเตรียมไว้นะคะเมย์ก็วันนี้จะเป็นไข่เป็ดเพราะว่าเราได้มา <laughs> แผงนึงนะคะบ้านพอเด็กเอามาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็กลัวทานไม่ทันนะคะก็เลยเป็นเมนูไข่บ่อยนะคะช่วงนี้ก็ไข่เป็ดบ้านบ้านนะคะ ก็จะสีสัน ไข่แดงจะสวยนะคะ ออกสีส้มนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวเราจะทำให้ไข่สุกก่อนนะคะ ก็คั่วไข่ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่นะคะ เราใส่หอมใหญ่แล้ว เราก็เลยไม่ใส่ต้นหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะผัดตังโอนะคะลดความดันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีให้ออกรสชาติไม่เลี่ยนนะคะ เราก็ใส่พริกใส่จริงๆใส่พริกชี้ฟ้าพริกอะไรก็ได้นะคะแต่ในเกียจมันไม่มีก็ใส่พริกขี้หนูจินดานี่นะคะไม่กี่เม็ดนะคะเพื่อนๆค่ะตัดจืดนิดนึงนะคะเผื่อใครไม่ชอบทานเลี่ยนแต่ใครชอบทานจืดๆเลยก็แบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะเริ่มปรุงรสนะคะเพื่อนๆน้ำมันหอยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงจ้าเดี๋ยวจะเค็มไปนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ยังไม่ใส่อะไรมากมายนะคะเราก็จะตัดโดด้วยน้ำตาลทรายนะคะนิดหน่อยก่อนนะคะ ใส่ถั่วสูตรบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดให้เครื่องสุกนิดนึงก่อนแล้วก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วนะคะเมย์ก็จะใส่ผง <laughs> ปรุงรสไปนิดหน่อยพอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ใส่อะไรเยอะแยะแล้วนะคะ ถ้าใครชอบรสจัดก็ปรุงเอาได้เลยนะคะ แต่บ้านเมย์ทานจืดนะคะ โอเคเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณจะเค็มออกเค็มซีอิ๊วขาวด้วยแล้วนะคะ หอยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบผงใส่อะไรนะ ผงปรุงรสภูเขาทองอะไรต่ออะไรก็ได้นะคะ แต่เมย์แบบทำจืดนะคะวันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเมย์ก็จะโรยเลยนะคะ ก็จะขอปิดแก๊สนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบตังโอนะคะ ก็ตังโอใส่ไปนะคะเยอะๆเลย ก็ใครเป็นความดันก็ทานลดความดันได้ด้วยนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆค่ะ คั่วไข่ง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็เราก็จะเอาไข่หมกใบตังโอไว้แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้เมนูคั่วไข่อร่อยๆไว้ทานแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปคั่วไข่ทรงเครื่องเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ